สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีเบื้องต้นนะครับ ในการเปลี่ยนชุดแกนเกียร์ตัวนี้นะครับ ปัญหาของ CRF เลย ปัญหายอดฮิตสำหรับท่านที่ล้มบ่อยเหมือนผมนะครับ ล้มแล้วตัวนี้กดลงไปที่ดินนะครับ มันจะทำให้ตัวเปลี่ยนเกียร์ ตัวเหล็กที่จะไปดันเกียร์นะครับ มันจะฉีกอ้าออก หรือดันขึ้นอย่างนี้อ้ามาก จะทำให้เกียร์เข้าไม่ได้นะครับ จะค้างอยู่แค่เกียร์เดียว มาดูกันว่าเราจะมีวิธี เปลี่ยนชุดแกนข้างในมันอย่างไร นี่นะครับจะเป็นชุดแกนเปลี่ยนเกียร์ข้างใน ที่ถอดออกมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่แล้วนะครับ ที่ทำให้เราเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างนี้ปกติ แต่ข้างนี้มันอ้าออก เห็นไหมครับเนี่ยมันอ้าออก มันทำให้กดเกียร์ไม่ได้ นะ เราต้องเปลี่ยนมัน นี่นะครับ ถอดแคร้งครับ ถอดฝาแข้งออกเลย ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ด้วยลูกบล็อกเบอร์ 12 ครับผม น็อตจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ไขเลย เรียบร้อยนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว โอ้ สีน่ากินมากเลย เสร็จแล้วก็ไขน็อตปิดเลยนะครับ ไขน็อตเบอร์ 12 เหมือนเดิม ลูกบล็อก อย่าลืมปิดนะครับ อย่าเติมน้ำมันเครื่องไปแล้ว หกจวดจ้า นี้สิ่งที่ต้องถอดนะครับ ชุด ขาเบรกตัวนี้ ถอดสปริงต่อขาเบรก นี่ประกับตรงนี้กันรอย แล้วก็ชุดสายคลัตช์นะครับ ต้องถอด ชุดแป้นตัวนี้ต้องถอด แล้วก็สายม่านน้ำตรงนี้นะครับ ถอดออกเพื่อที่จะเปิดฝาข้างนี้นะครับผม ไปดูกันเลย ถอดตรงนี้น็อต2ตัว ปลดสายคลัตช์นะครับ น็อตเบอร์8คลายน็อต น้ำยาหล่อเย็นครับ เทกลับมา จะเก็บไว้ใช้อีก คลายตัวนี้ปุ๊บน้ำยาหล่อเย็นจะยังไม่ออกนะครับ ต้องไปเปิดฝาหม้อน้ำ พอเปิดฝาหม้อน้ำปั๊บพุ่งทันทีเลยนี่นะครับ ยาหล่อเย็นของเรา เขียวนึกว่าเลือดพิกโกโล ตัวหนึ่งนะครับที่ต้องถอดนี่เลย ชุดแป๊บน้ำเข้า เลี้ยงเสื้อสูบตัวนี้นะครับทางน้ำนี้ เบอร์8 2ตัวนี้ จัดการ ถอดเลย จะได้แบบนี้นี่ครับ เอาออกมาเพื่อที่จะเปิดฝาข้างได้นะครับมันจะติดท่อตัวนี้ ถอดคันเกียร์ครับ ถอดคันเกียร์ออกเลยครับผม ทีนี้ก็มาถอดน็อตรอบๆเครื่องเลยครับรอบๆฝาเครื่อง ถอดเลยครับ ตอนนี้นะครับ น็อตรอบๆถูกถอดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ทำการ ถอดฝานะครับถอดฝาได้เลย เรียบร้อยครับ ตรงนี้ใครหากระลอนมาลองได้ก็ดีนะครับผมใช้กระดาษกับผ้ารองไปแล้ว <coughs> นะครับนี่ครับข้างในของเรา เราจะมาดูครับตรงนี้มันจะมีแผ่นกรองด้วยแผ่นกรองหยาบ ชักมาดู ด้วยก็ดีนะครับมันจะมีเศษพวก เศษเหล็กเศษอะไรเงี้ยครับ แคะออกมา แล้วเดี๋ยวใช้ลมเป่า ตอนประกอบก็ ใส่เอาไว้ ท่าเดิมครับ เนี่ย ไหนๆก็ถอดแล้วเห็นไหมครับ มีคราบอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาไปเป่าซะหน่อย แล้วกลับมาใส่ไว้ที่เดิม นี่นะครับ ตัวที่เราจะเปลี่ยนคือตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวแกนเกียร์ แกนเกียร์เจ้าปัญหาของเราเดี๋ยวเราจะชักออกทางนี้นะครับมันจะต้องใช้มือ ล้างเกลียวมันหน่อยนะครับ มันถึงจะดึงออกได้ หน่วงสปริงมันดัดมันลงมาแบบนี้นะครับ ดัดลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะดึง ออกมาเลยครับ เรียบร้อยดูซิเสียหายไหม โอ้โหสุดยอดนะครับ แหกครับแหกเห็นไหมครับ นี่ครับตัวนี้แหก แหกมากเลยมากกว่าตัวเก่าที่แล้วผมอีก ตัวนี้ก็แหกครับโอ้แหกสองตัวเลย ชนหินเยอะครับล้มเยอะครับโอ้โหดูสิครับ สุดยอดเลยนะครับ สองตัวครับ เรียบร้อยไปแล้วเห็นไหมครับแหกทั้งคู่เลยของผมสองตัว ขี่ควายควายก็ตาย แล้วขี่คนอื่นเขาขี่กันล้ม ชนไม้ไม่เห็นอะไรเลย ผมนิดๆหน่อยๆดูสิครับ แหกใส่เกียร์ไม่ได้ทุกทีเลย แกนเกียร์ใหม่ครับเบิกศูนย์ ราคาน่าอยู่ประมาณ300ครับ <coughs> ประมาณ300 บาท แต่ว่ามันจะไม่มีชุดสปริงมานะ แม่กล้องหล่นเลยใช้ปากคาบเอา เห็นไหมครับ มันจะไม่มีชุดสปริงเราต้องทำการย้ายสปริงจากตัวเก่านะครับมาใส่ตัวใหม่ นะครับ ถอดนี่ถอดกิ๊บตัวนี้นะครับ ก้ามปูไอ้กิ๊บตัวเนี้ยแหวนถ่างถอดแหวนถ่างออก ลูดขึ้นไปแล้วก็ลูดสปริงออกไปใส่กับอันใหม่ได้เลย โอเคครับ เรียบร้อย ย้ายสปริงมาแล้วครับต้องใส่ท่านี้นะ ทำการยัดมันกลับเข้าไประวังแหวนนะครับมีแหวนตรงนี้ เห็นไหมครับมีแหวนตรงนี้ด้วยตัวหนึ่ง โอเคครับ จะต้องง้างสปริงตัวนี้หน่อยนะครับเพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในเดือยตัวนี้ โอเคครับ ทำด้วยถ่ายด้วยไม่ได้ ไม่มีใครถ่ายให้เลย <coughs> ง้างแล้วนี่นะครับ สปริงจะต้องไปคล่อมเดือยคล่อมตัวสลักตัวเดือยตัวนี้นะครับ ทำให้ตัวนี้ โยกเปลี่ยนเกียร์ได้ ปกติแค่นี้ครับเสร็จแล้ว ประกอบได้เลย ตอนนี้ <coughs> เอาปากคาบกล้องเอา โอ้ โอ้โอ้ เรียบร้อย เฟืองปั๊มน้ำจะต้องตรงที่เดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ย หากระลอนมาลองได้จะดีครับ ผมขี้เกียจ ผมชอบบ้านเลอะๆเรียบร้อยตรงนี้ ประกอบน็อตได้ครับ ประกอบกับที่เดิมครับนี่ครับท่อน้ำใส่ สายคลัตช์ ใส่ชุดเบรก เดี๋ยวประกอบแข้งประกอบแกนเกียร์เรียบร้อย ท่อน้ำด้วยอย่าลืมนะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับฝั่งนี้เราก็ทำการประกอบเรียบร้อยนะครับมาไล่เช็คนะครับว่า น็อตทุกตัวนะครับ น็อตยึดคลัตช์น็อตฝาเครื่องท่อทางน้ำท่อน้ำนี้น็อตน้ำนี้น็อตน้ำนี้เป็นไงครับครบทุกตัวเรียบร้อยดีไหมน็อตน้ำมันเครื่องใต้แคร้งเรียบร้อยดีไหม เบรกเรียบร้อยไหมโอเคนี่ก็เรียบร้อยจะเหลือไปใส่คันเกียร์ฝั่งโน้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับเราจะลอง เข้าเกียร์กันดูว่า ปกติเหมือนเดิมเหมือนรถ ป้ายแดงออกศูนย์หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เสียลูกแล้วจากการชนการล้มจากการชนเยอะถอดแล้วก็จะหน่อยถอดแล้วใส่ครับเอาลงให้มันใกล้เคียงที่สุด ทดสอบนะครับ เอียงรถสักนิด ลองเปลี่ยนเกียร์ โอ้ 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 นึกว่ารถป้ายแดง เข้าได้ครับ ครบทุกเกียร์แล้วทีนี้ จากเดิมที่ เข้าได้ เกียร์เดียวนะครับ ค้างอยู่เกียร์ไหนตอนมันพังมันก็อยู่เกียร์นั้นนะครับ บางทีไปค้างอยู่เกียร์5เกียร์6นี่กลับบ้านไม่ได้เลยคลัตช์ไหม โอเคครับ Very good.